สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ช่องอ้อม รีวิวนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่เข้ามานะครับชื่อว่า THE Horror มือปราบผีนะเพื่อน ก็เพื่อนล็อกอินไปนะล็อกใครล็อกอินใครใช้ Facebook ก็ ล็อกอิน Facebook ไปใครใช้ Google ก็ ล็อกอิน Google ไปผมเดี๋ยวผมล็อกอินสักครู่นะครับ ต่อนะเพื่อนพอเสร็จแล้วพอเราล็อกอินเข้ามาแล้วให้เราเลือก
ฟ้าศักดิ์สิทธิ์นักปราบออกโรง
ว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรนะ
ดึงพลังจาก
นักปราบผี
ฟ้าศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์พลังเทพแสดง
ยันคาถาแล้วก็นักเวท
ฟ้าเหลี่ยมโลกกลม กดบท อากาศแห้งแล้ง ระวังฟืนไฟ
ปราบวิญญาณนะผมมีให้เลือกละมีเลือกสี่
ฟ้า ฟ้านักปราบ
นะ
ฟ้าศักดิ์สิทธิ์ดิน ฟ้าเหลี่ยมโลกกลม กดบทเก้า
อันนี้ก็จะเป็นนักเวทนะ นักเวทก็ ที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะเป็นตัวนี้นะ
นักปราบออกโรง
นี่
ฟ้าเหลี่ยมโลกกลม
นี่นักเวท
กดบทเก้า
ก็จะมีประมาณนี้เพื่อน เดี๋ยวสักครู่ผมไว้ปิดนี่ครับแป๊บนึงนะสักครู่นะ ต่อเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปเล่นไอ้ที่ผมเล่นมาแล้วนะ ผมไปเล่นอันที่ผมเล่นมาให้ดูนะเพื่อน ซึ่งเมื่อกี้ผมให้ดูว่ามันมีหลายตัวนะแต่ผมเล่นที่ผมเล่นไว้ก็ เพิ่งเล่นได้เมื่อคืนเองนะครับ ยังเวลไม่ไกลนะ สักครู่นะเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน ต่อเลยเพื่อนก็ตอนที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟนี้นะ อ่า ผมก็จะมารีวิวนะตอนนี้ผมเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะเพื่อน พอเราเวลครบเจ็ดสิบเราจะได้อ่า ท้าวเวทนะผมท้าวเวท คือจะเก่งมากนะแปลงร่างแล้วสู้กับ ปีศาจผู้ผีอะไรได้แบบชนะผ่านๆเลยนะ ก็จะมีประมาณนี้เพื่อน ผมจะลองไป ผมลองไปนี่ก่อน นี่ผมแปลงร่างให้ดูนะ นี่เป็นไง อัญเชิญเทพสถิตนะเป็นไง มีแบบปรับ auto นะโจมตี auto ก่อนนะ มันมี quest ต่างๆให้เราทำด้วยนะ แล้วก็ต่อสู้อะไรได้หมดเลยนะ นี่จะมีประมาณนี้เพื่อนเกมก็จะเล่นง่ายๆครับผมเล่นง่ายๆ เป็นแนวเก็บเวลอะไรเงี้ยต่อสู้ คือตอนเนี้ยมัน อ๋อเนี่ยมาได้ละ นี่ก็จะมีอันดับนะ อืม แล้วก็ออกไปเลยนะ ออกนี้ไปก่อน อืม แล้วก็มาทำ quest ต่อนะเพื่อน quest ต่อ นี่ มีรถอันนี้ให้แล้วนะ สู้ เงาลวงตาผีกระสือประมาณนี้เพื่อน ผีลมผีมาทุกผีอะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย